สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Jump Hero กับผมครับ Mister K ก็วันนี้ครับเกม Jump Hero ครับได้ครบรอบ สาม ปีแล้วครับ ซึ่งก็มีอีวงอีเวนต์กาชงกาชาแจกค่อนข้างจะเยอะมากๆ ซึ่งมีการแจกเพชรค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีการแจกตัวละครพิเศษครับตัวละคร limited ด้วยนะครับ ค่อนข้างจะว้าวมากๆ ซึ่ง ห้า ดาวของเกมเกมนี้นั้นก็จะมี ห้า ดาวธรรมดา ห้า ดาว limited แล้วก็ ห้า ดาวมูโซ ซึ่งตอนนี้มีกาชาของ ห้า ดาวมูโซมา และก็มีการแจกตัวละคร ห้า ดาว limited ฟรีๆ หนึ่งตัวนะครับ ค่อนข้างจะโคตรแจ่มโคตรดีเลย ซึ่งอ่าอย่างแรกครับผมจะสอนวิธีการรับตั๋วรางวัลครับ ซึ่งเป็นตั๋วรางวัลหาตัวละคร limited ฟรีๆนะครับ วิธีการก็คือให้กดเข้าไปที่รูปจดหมายครับ กดเข้าไป แล้วก็ไปหน้าต่างของประกาศอันนี้ครับ อันนี้นะ กดเข้าไปครับ ก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เนาะ และกดเข้าหน้าเว็บไซต์ไปครับ กดเข้าไปก็จะเป็นการเข้าหน้าของเว็บไซต์ของเกมเนาะ ให้เราเข้าไปร่วมกิจกรรมกันนิดหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา แล้วกดเข้าไปตรงนี้ ปุ่มเขียวๆครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามาครับ ให้กดปุ่มเขียวๆต่อนะครับ และมันจะให้เราตอบคำถามครับ ซึ่งเราไม่ต้องตอบก็ได้ เราแค่ก๊อปชื่อครับ ก๊อปชื่ออย่างเงี้ย ทำตามนะครับ ก๊อปชื่อและกดวางไปเลยก็ได้ แค่นี้ครับ แล้วก็รอ รอเวลาหมดครับ คือคุณจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้แหละ รอเวลาหมดครับ ก็ตอนเหลือสามวิ สองวิ หนึ่งวิ แล้วก็ศูนย์วินะครับ พอเวลาหมดปุ๊บครับ ให้กดปุ่มสีฟ้าๆครับ กดเข้าไป แล้วมันจะเข้าหน้าทวิตเตอร์ครับ พอเข้าหน้าทวิตเตอร์ปุ๊บ คุณให้กดกลับครับ กดกลับหน้าเดิมนะ นี่ครับ แค่นี้แล้วคุณก็ได้รางวัลเลยครับ และกดปุ่มฟ้าๆอีกรอบครับ กดปุ่มฟ้านะ และมันก็จะให้เราเข้าเกมครับ กดไปเลย Run the game ครับ แค่นี้ครับ แค่นี้เลยคุณก็จะได้ของรางวัลครับ ซึ่งเป็นตั๋วตัวละคร Limited ฟรีๆหนึ่งใบ ซึ่งมันไม่ค่อยแจกนะครับ เกมนี้ไอตั๋วเนี้ย ตัวเนี้ยคือเป็นตั๋วค่อนข้างจะ limited สมชื่อนะครับ ตั๋วก็อยู่ในหีบสมบัติครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไป ก็มีแจกตั๋ว limited แล้วก็มีแจกตั๋วตัวละคร ห้า ดาว สิบ ตัวนะครับ ห้า ดาว สิบ ตัว limited หนึ่งตัว โอ้โห แจกเยอะมากๆครับ ซึ่ง limited ในตั๋วตัวนี้ก็จะมีประมาณนะครับ นี่เลยค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ ซึ่งถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ตามความคิดของผมนั้น ผมคิดว่าหนวดขาวครับ หนวดขาว limited เนี่ยค่อนข้างจะมี skill ที่แรงมากๆ แรงโคตรๆเลยครับ ก็ผมแนะนำหนวดขาวเนาะ หรือถ้ารองลงมา รองลงมาผมก็คิดว่าเป็นตาเหี่ยวมีฮอกครับ ตาเหี่ยวค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะ ก็มีหนวดขาวกับตาเหี่ยวครับ ส่วนสีอ่าสีเหลืองเหรอ สีเหลืองผม แนะนำเป็นอ่าโบอาแล้วกันนะครับ เพราะโบอามันมีการโฮงการฮิลเนาะก็ดีอยู่นะครับ สีเหลืองเนาะ ต่อไปคือสีแดง สีแดงก็จะ สีแดงนี่แหละคือปัญหาครับ ผมคิดว่าสีแดงไม่มีตัวละครไหนที่มันดูสุดสักตัวนะครับ แต่ถ้าถามว่าดีที่สุดของสีแดงเหรอ ผมคิดว่าก่อนครับ ก่อนน่าจะดีที่สุดของสายสีแดงเนาะในความคิดของผมนะครับ ซึ่งยังไงก็ลองเข้ามาอ่านสกง skill ในกลุ่มแล้วนะครับ ผมก็แปล skill พวกนี้เอาไว้แล้วเนาะ ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถมาอ่าน skill กันได้ ลองมาอ่าน skill แล้วก็ดูกันครับว่า skill ไหนที่คุณชื่นชอบเนาะ ประมาณนี้ครับ ตั๋วของ limited ครับ ต่อไปคือตั๋ว ตัวละครที่เป็นห้าดาวนะครับ คือมันแจกมาเลยห้าดาวฟรีๆสิบตัวนะ ซึ่งก็มีเยอะแยะมากๆ จากทุกเรื่องครับ ดราก้อนบอลวันพีซ ฮันเตอร์ เอ็กซ์ ฮันเตอร์ บลีช นารูโตะ เอ่อ Prince of Tennis เอ่อ My Hero Academia มีอ่าพวก เยอะแยะ <laughs> เยอะมากอ่ะ ค่อนข้างจะโคตรเยอะมากๆเลยครับ มีนี่ด้วยนะ รีบอร์ยูกิ โซมะ แบล็คโคเวอร์ แล้วก็ไอ้เจ้าเรื่องใหม่นะ ดาบพิฆาตอสูรด้วยนะครับ โอเคมา เออ มีนี่ด้วย Doctor Stone นะครับ โอเคมาเปิดกัน โอเค มันจะให้ห้าดาวมาสิบตัวนะครับ มาดูซิผมจะได้อะไรมามั่ง ไป ขอใหม่ๆอ่ะ ขอแค่ไม่ซ้ำอ่ะนะ ตัวแรกครับ จำชื่อเรื่องไม่ได้นะฮะ การ์ตูนค่อนข้างจะเก่านะครับ ตัวสอง เอ่อ เดกุ เดกุผมมีแล้ว เอ้ยยังไม่มีเหรอ <laughs> ยังไม่มีฮะ อันนี้เรื่องจาก City Hunter นะครับ ต่อไป อันนี้ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ฮะ เนี่ย Love อะไรสักอย่างนึงฮะ แล้วก็ทา ทาซาน ทาจัง เจ้าป่า แล้วก็เอ่อเบลเซบับ ผมมีแล้วนะ นี่จากเรื่องอะไรวะ ไม่ทราบฮะเรื่องนี้ นี่ก็เรื่องไอ้เจ้า Love อะไรนี่แหละ อาราเล่ครับ อาราเล่จัง มีแล้วฮะ อาราเล่ แล้วก็เรื่องคุโรโกะ บาส โอเคสิบตัวครับครบถ้วน อืม ได้ตัวใหม่มา ก็เยอะอยู่ฮะมีซ้ำสี่ตัวนะครับแล้วก็ตัวใหม่หกตัวโอเคค่อนข้างจะคุ้มอยู่ครับก็ประมาณนี้เนาะตั๋วที่มันให้ห้าดาวฟรีๆมา ค่อนข้างจะคุ้มมากๆครับและก็ตอนนี้ครับก็มีอีวงอีเวนต์ในการแจกพงแจกเพชรด้วยนะครับ อ่ะนี่ก่อนเป็นอีเวนต์ครับที่เราสามารถรับตั๋วไปเปิดกาชาได้ฟรีๆครับซึ่งสูงสุดเราสามารถเปิดกาชาได้ทั้งหมดก็คือสี่ร้อยครั้งครับสี่ร้อยครั้งนะครับหรือก็คือคุณจะได้ตัวละครฟรีๆมาเลยสี่ร้อยตัวนะครับค่อนข้างจะแจ่มมากๆซึ่งตั๋วเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับซึ่งตั๋วนั้นก็ได้มาจากการเข้าเกมหรือการทำอีวงอีเวนต์อัพตัวละครที่เป็นอีเวนต์ให้มีค่าโชคเก้าสิบเก้าประมาณนี้เนาะก็จะได้ตั๋วมานะครับซึ่งในกาชาของตั๋วฟรีนั้นไม่ใช่กาชาที่มันดูกะโหลกกะลานะครับ มันคือกาชาที่มีตัวละคร limited ด้วย ก็คือเดกุเดกุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โคตรเท่มากๆนี่คือตัวละครของจากตั๋วฟรีนะครับเท่โคตรเลยเดกุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี S ครับ S ก็เป็นตัวละคร limited ด้วยนะครับ S มัดอาคี เท่มากๆมีอื่นๆอีกไหมว่า limited เนี่ยอืมรู้สึกมีสองตัวนะ โอ้มีครับมีโงกุลร่างอาไคโอเคนด้วยแล้วก็มีคุณกินร่างของวัยรุ่นแล้วก็มีคิรัว มีอิจิโกะมีนารุโตะร่างของจิ้งจอกเก้าหางในตอนของวัยเด็ก มีอาเรื่องของ Prince of Tennis โอ้มี limited หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนะครับแปดตัวทั้งหมดของกาชานะครับมี limited ทั้งหมดก็คือแปดตัวเนาะนี่คือกาชาฟรีนะครับสะสมอาแต้มสะสมตั๋วเนาะได้จากการ login ได้จากการทำโครงทำ quest นะครับ แล้วก็มาเปิดกันนะครับ และก็ต่อไปครับมาเปิดกาชาครับซึ่งเป็นกาชาของตัวละครมูโซ ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ของเกม Jump Hero นะครับ ซึ่งได้แก่เบจิโต้ครับ ซึ่งในเกมของ Jump Hero นะตัวละครระดับมูโซนั้นตอนนี้มีแค่สองตัวนะครับแค่สองตัวเท่านั้นหนึ่งก็คือโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งครับ และก็สองก็คือเบจิโต้มูโซนะครับในเกมตอนนี้มีแค่สองตัวเนาะ ซึ่งเบจิโต้นั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆ damage แรงแล้วก็มี skill พิเศษด้วย skill ไม้ตายนั้นจะมีการทำ damage แล้วก็จะมีการ buff พลังโจมตีให้กับตัวเอง และก็ buff พลังโจมตีให้กับตัวละครสีฟ้าทั้งทีมด้วยครับ ค่อนข้างจะแจ่มนะ buff ให้ตัวเองก็ได้ และก็ buff ให้กับทีมด้วย นี่คือ skill ไม้ตายนะครับ ค่อนข้างจะแจ่มมากๆ ส่วน skill support ล่ะ support นั้นมันมี skill support ใหม่ครับ ก็คือจะสร้างเกราะป้องกันอาการอ่อนแรงครับ ถ้าหากศัตรูนั้นใส่อ่อนแรงใส่เราจะไม่เป็นผลครับ เพราะเรามี buff เกราะป้องกันการอ่อนแรงนะครับ ซึ่งเป็น buff ใหม่เนาะ แล้วก็จะมีการสุ่มลูกแก้วเปลี่ยนเป็นลูกแก้วไม้ตายด้วยนะครับ ค่อนข้างจะเป็น skill support ที่ดีใช้ได้นะ แล้วก็ skill ติดตัวครับ ติดตัวก็มี skill ใหม่ครับ ก็คือจะเอาลูกแก้วครับที่เรากดได้ใน turn นั้นๆ มาเป็น damage ครับ มาเป็น damage ตกท้ายครับ สมมุติเราตีไปแล้วรอบหนึ่ง ถ้าหากเรากดได้ลูกแก้วเยอะๆ ก็จะมี damage ตกท้ายใส่คู่ต่อสู้อีกต่อหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะแจ่มนะ เป็น damage สองต่อ ซึ่งเป็นตัวละครที่เล่นได้ดีมากๆ damage แรงมากๆ support ก็ถือว่าแจ่มด้วยนะครับ เล่นได้ support ดีเนาะเบจิโต้ครับมูโซ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันโคตรเท่เลย ดูออร่าสิ โอ้โห โคตรเท่เลยครับเบจิโต้ โอเคมาเปิดกาชากัน ซึ่งกาชานี้เปิดครั้งแรกการันตี ห้า ดาวธรรมดาหรือ limited หนึ่งตัว แล้วก็ครั้งที่สองพันเพชร ครั้งที่สามเปิดฟรี ครั้งที่สี่พันเพชร แล้วพอเปิดครบสี่ครั้งปุ๊บ ก็จะวนมานับหนึ่งใหม่นะครับ แล้วก็เปิดครบสาม สองครั้งก็จะได้บิจะการันตีเบจิโต้หนึ่งตัวนะครับ โอเค มาเปิดกาชากัน มี หกพัน เพชร เปิดเอ่อแปดครั้ง เพราะมันฟรีสองครั้งเนาะใช่ไหมฟรีเออใช่ฟรีสองทั้งหมดก็คือแปดครั้งนะครับ มาเบจิโต้เอ้ยลืมบอกลืมบอกลืมบอก กาชานี้มีตัวละคร limited ทุกตัวนะครับ อาจจะได้ limited มากกว่าหนึ่งตัวนะ ผมขอสามตัวนะ <laughs> เนี่ยมีครบเลยครับ limited ทุกตัวในเกมตอนนี้อยู่ในกาชานี้ทั้งหมดนะครับไคโดอาโอเด้นก็มีเซนเซย่าอาออไม้ก็มีทุกตัวครับ ทุกตัวที่เป็นตัวละคร limited มีครบนะครับ อยู่ในกาชานี้เนาะโอเคมา เปิดกาชากันพูดมาสามรอบแล้ว <laughs> มาของจริง มาเบจิโตมา ครั้งแรกห้าดาวแน่นอน ขอสองตัวมา ครั้งแรกขอสองตัว มาเบจิโตมามุโซรุ้งแน่นอน มาเบจิโต้เบจิโต้เบจิโต้บูโซ มา ดึงตัว โอ้ อ่าไม่ใช่นะยามาโตะใช่ไหมจากเรื่องรีบอร์นครับซึ่งเป็นตัวละครห้าดาว ปกติทั่วไปทั่วไป ไม่ limited ตัวละครห้าดาวปกติ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับครั้งแรกแค่ครั้งแรกเองมาครั้งที่สอง ฉันมา limited มูโซจงมารุ่งมารุ่งมารุ่งรุ่งรุ่งมา limited มูโซ limited มูโซมารุ่ง มา มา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 จบ ผมเกลียดเกมนี้อยู่ตรงนี้แหละ คือพอมาออกประสิทธิ์ทองปุ๊บ ไม่ต้องลุ้นครับไม่ต้องลุ้นเลยเราสามารถกดรัวๆได้เลยเพราะมันไม่ออกแล้ว โอเคครั้งที่สามครั้งนี้ฟรีนะครับครั้งนี้ฟรี limited นะ เบจิโต้นะ เบจิโต้ ซุปเปอร์ไซย่าเบจิโต้ มาผมเป็นแฟนดราก้อนบอลนะนะนะเบจิโต้นะมานะผมเป็นแฟนดราก้อนบอลนะหรือไคโดก็ได้นะโอ้ทองมาแล้ว ผมขอ skip หน้าแรกนะครับเพราะถ้าผมมุดผมรอดูว่ามันจะรุ้งหรือเปล่าเนี่ย มันจะค่อนข้างจะไงอ่ะมันเหมือนตัดใจอ่ะถ้ามันไม่รุ้งปุ๊บผมตัดใจเลยเพราะฉะนั้นผมขอจะ skip หน้าแรกนะครับ ไม่ดูว่ามันจะรุ้งหรือเปล่าเรามาลุ้นตรงนี้ดีกว่า รุ้งมามูโซมารุ้ง รุ้ง ตัวนึงมารุ้งมา รุ้งมารุ้ง รุ้ง รุ้ง เอ้ย เอ้ยเปิดสามครั้ง เปิดสามครั้งเงียบกริบเลยเงียบกริบเลยเว้ยสามครั้ง นะ เบจิโต้นะหรือไม่ก็ limited อื่นๆก็ได้นะ limited อื่นๆก็ได้หรือเบจิโต้มานะนะนะอยากได้นะนะอยากได้นะเบจิโต้นะมา เนี่ย นะนะอยากได้นะอยากจะเห็น skill อ่ะอ่าบิ๊กแบงคาเมฮาเมฮามา ครั้งที่สี่ ชาร์จตั้งสมาธิ จัม เทพเจ้าจัมเทพเจ้าแห่งจัมจงมอบรางวัลให้ผมหน่อยเถอะนะนะรุ้งนะ มาจัมมา มามา มา limited มูโซมารุ้งมารุ้ง รุ้งมา รุ้งมา เทพเจ้าจัมมาเถอะนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยมารุ้งมา <laughs> โอ้โหสี่ครั้งสี่ครั้งเนี่ยโอ้โหยับยับมาก ยับโคตรๆเลยขอเปิดกาชาฟรีก่อนนะ อะไรวะเนี่ย เปิดสี่ครั้งเงียบกริบเงียบแบบเงียบมากอะตัวแรกที่เป็นยามาโตะอันนั้นไม่นับอะเพราะมันการันตีอยู่แล้ว ถ้าจะการันตีอะขอการันตีเป็นมูโซหรือ limited ได้ไหมเนี่ย ขอเปิดกาชาฟรีให้มัน หาย เอ่อดวงแย่ก่อนแล้วกันนะ รู้สึกเหงื่อแตกพลั่กไม่ไหว เนี่ยขอลุงลุงเนี่ย ขอลุงลุงเนี่ยเยอะๆนะเนี่ยโอ้ว้าวได้อีวานครอปด้วยฮะ มาดูมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่อีวานครอปมิสเตอร์ทูบอลเคนได้มิสเตอร์ทูมาครับมิสเตอร์ทูมาแล้วงั้น มาละมาแล้วมาแล้วดวงมาแล้วดวงมาแล้วดวงมาแล้ว ดวงมาแล้ว มา ไป ครั้งนี้มันการันตีห้าดาว ใช่ไหมใช่โอเคมา มูโซเบจิโต้มาดวงมาดวงมาแล้วดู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 ดวงมา มา มาดราก้อนบอลมาฟิวชั่นอุสองตัวมาแล้วมา ไออันนี้ตัวละครธรรมดาหรือ limited ผมจำไม่ได้แฮะ เบจิโต้มาอุ้ย อันนี้ธรรมดา ไอตัวได้เนี่ยธรรมดาหรือ limited ผมจำไม่ได้ฮะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะ ธรรมดา <laughs> เรียกว่า limited เห็นคนเขาใช้กันเยอะอ๋อธรรมดาเหรอ นึกว่า limited ไรเนี่ย นี่ก็ธรรมดา เหลืออีกสามครั้งอย่าเพิ่งถอดใจขอเปิดครั้งเดียวเบิกเลิกก่อนมา ขอให้มันแบบรุ้งอะ limited สีรุ้งรุ้งอะ หรือไม่ก็มูโซเลยสีดำๆมาเลยมูโซอะ คือเนี่ยอามูโซจะเป็นสีรุ้งอันใหญ่เนาะตราของมันเนี่ยตราเป็นรุ้งใหญ่ๆส่วน limited ก็จะเป็นตรารุ้งที่มันเล็กลงหน่อยนะครับ ตั้งสมาธิ แล้วก็ไป limited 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 ตัวละครขั้นสูงมาขั้นสูงมาชัมมาปล็อกมา มา ขั้นสูงห้าดาว มีแล้วอันนี้มีแล้ว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมา อีกตัวหนึ่งมา ตัวละครขั้นสูงมาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง มารุ้งมาอีกตัวหนึ่งมามาขั้นสูงสูงขอตัวละครขั้นสูงมา มา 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 โอเค ยังยังไม่จบเหลือสองครั้ง อยากเห็นท่าไม้ตายอ่ะท่าไม้ตายของนายที่ปล่อยดาบออกมาจากมืออยากเห็นชัดๆกับตานะมานะ อยากเห็นท่าดาบอะดาบในตำนานอะที่ผ่าจอมมันบูอะ ที่แทงทะลุท้องจอมมันบูอะนะ อยากเห็นมากๆเลยนะ อยากเห็นดาบอะดาบทองทองที่เป็นดาบในตำนานอะเอ็กคาลิเบอร์อะ <laughs> มา มูโซมานะเบจิโต้นะเบจิโต้นะเบจิโต้เบจิโต้ เบจิโต้เบจิโต้ โอ้โห ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ เบจิโต้เบจิโต้เบจิโต้ เอาอ๋อตัวตัวใหม่นึกว่าซ้ำ โอเคตัวใหม่แต่ เธอนะ <laughs> เปิดมาเนี่ยเหลือครั้งสุดท้ายแล้วครั้งนี้ หมดแล้วเพชรหมดแล้ว limited เถอะนะสักตัวก็ยังดีนะ ไม่หวังเบจิโต้และไม่หวังมูโซและขอ limited ขอตัวละคร limited สักตัวหนึ่งมานะห้าดาว limited ห้าดาว มา limited มา รุ่งมา มา มาห้าดาวมาห้าดาวห้าดาวรุ่งมารุ่งมารุ่งรุ่งมา รุ่ง รุ่งมารุ่ง รุ่งมา โอ้ยยังไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ อีตัวมาอีตัวมารุ่งมาตัวหนึ่งรุ่งรุ่งมา รุ่ง รุ่งมา ฮะจบแล้ว จบไวมากเลยครับ โอเคครับเปิดกาชาไป หกพัน เพชร หกพัน เพชร ไม่ได้ limited เลยสักตัวโอ้โหโคตรแย่เลย ก็เกมนี้ค่อนข้างจะสนุกมากๆนะครับยังไงก็ลองมาเล่นกันดูเนาะลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับกลุ่มนั้นผมก็แปลผสมภาษาไว้ให้นะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับลิงก์เก็บใต้คลิปนะสวัสดีครับ